สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับป้านิ่มนะคะป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเพื่อนๆ วันนี้ค่ะ จะมาดูพริกในถุงนะคะ ยำใหญ่ค่ะ พริกยำเขียวใหญ่ค่ะ เริ่มออกผลแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พริกยำใหญ่ค่ะ อาจจะมี พริกขี้หนู ซุปเปอร์ฮอต ผสมไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เริ่มออกผลแล้วค่ะ พริกปลอดสารค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะดกมาก สูตรนี้นะคะ ผลดกๆแบบนี้นะคะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ สองฝาค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ พริกยำใหญ่ค่ะ ดกมากค่ะเพื่อนๆ ต้นเล็กนิดเดียว นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นนิดเดียวค่ะ ผลของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สองฝาค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆ เดือนหนึ่ง ก็สักประมาณ สี่ครั้งค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ